สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วในห้องเรียนครูมนนะคะ วันนี้ค่ะ เราจะมารู้จักกับ สระ เอนะคะ หลังจากที่เรา ได้ฝึกอ่านสระอา สระอี สระอูกันไปแล้ว วันนี้เรามาดูสระเอกันดีกว่าว่าหน้าตาเป็นแบบไหนกับบทตาเขกะตาขำนะคะอ่าตาเขกะตาขำชอบร้องรำร้องลิเก ตาขำชอบร้องเฮ ส่วนตาเขชอบร้องรำ มานะ ฟังตาขำส่วนเจ้าดำ ฟังตาเข พวกเรามาฮาเฮ ฟังตาเขกะตาขำ โอเค เป็นยังไงบ้างคะสระเอ วางไว้ ข้างหน้าหลังหรือกลางหรือข้างล่างตรงไหนคะตรงหน้าพยัญชนะนะคะคำแรกในการฝึกอ่านของเราวันนี้ เกร เรนะคะอ่านว่ากอเอเกรอเอเร เกเรค่ะคำต่อไป เวลานะคะ อ่านว่ายังไงคะ วอเอเวลออาลาเวลานะคะ เก่งมากค่ะทุกคนคำต่อไปคำว่า ทะเลนะคะ อ่านว่าทออะทะลอเอเล ทะเล คำต่อไป เฮฮา อ่านว่ายังไงคะฮอเอเฮฮออาฮาเฮฮา โซเซนะคะ อ่านว่า ซอโอโซ ซอเอเซ โซเซ โอเค นะคะ อ่านว่าอโอโอ ฮอเอเค โอเค คำต่อไปคำว่าอะไรคะ เมคานะคะ อ่านว่ามอเอเม คออาคาเมคา เก่งมากค่ะทุกคน เอาคำต่อไปคำว่า เค มีนะคะ ไหนลองอ่านสิคะ อ่านว่าอย่างไรคะ คอเอเค มออีมีเค มี เก่งมากค่ะคำต่อไปเมนูนะคะ อ่านว่ามอเอเม นออูนู เมนู คำว่าอะไร เวทีนะคะ อ่านว่าวอเอเว ทออีที เวที เก่งมากค่ะทุกคน ฝึกอ่านกันมา หลายสระแล้วนะคะ มีสระอะไรบ้าง สระอา สระอี สระอู สระเอ มาดูกันว่าคลิปต่อไปจะเป็นสระอะไรนะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ